โอ้ไงนี่ได้เข้าสู่รายการนุสลิน Sam Lab แลบวิจัยเรื่องไร้สาระผมดรมาสผู้วิจัยเกี่ยวข้องกับเรื่องไร้สาระและ
พี่สังค่ะ AI ผู้ช่วยค่ะ
จากคราวที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของเกมในโลก VR ไปแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
และอย่างที่คุณรู้ๆกันถ้าพูดถึงเรื่องของเกมไปแล้วเราจะต้องกลับมาพูดถึงเรื่องของ
อนิเมะสินะคะ
ถูกต้องสิ่งที่เราพูดถึงคราวนี้จะเกี่ยวข้องกับอนิเมะต่างโลกนั่นเองซึ่งเรื่องที่เราจะมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับความเจ็บปวด
แล้วความเจ็บปวดมันเกี่ยวข้องกับต่างโลกยังไงเหรอคะ
เข้าสู่งานวิจัยที่ 12 ระดับความเจ็บของการไปต่างโลก
แล้วมันยังไงเหรอคะ
ถ้าสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในการดูอนิเมะต่างโลกในแต่ละเรื่องจะมีวิธีการคล้ายๆกันนั่นก็คือ
คุณทัศน์สังสินะคะ
งานวิจัยในคราวนี้เราจะพูดถึงเรื่องของความเจ็บในการไปต่างโลกเราวิจัยมาให้ดูว่าการนำเสนอของผู้เขียนบทไม่ว่าจะเป็นนิยายหรือมังงะที่ถูกแปลงเป็นอนิเมะจะมีวิธีการส่งตัวเอกไปต่างโลกได้อย่างไรบ้างและมีความเจ็บอยู่ที่เท่าไหร่
มีมาตรวัดความเจ็บด้วยเหรอคะ
มันก็ไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นหรอกมันเป็นมาตรวัดที่เราคิดขึ้นมาเองซึ่งจะแยกความเจ็บปวดเป็นรูปแบบของกะโหลกถ้ามีกะโหลกจำนวนเยอะเท่าไหร่วิธีการไปต่างโลกก็ดูเจ็บมากขึ้นเท่านั้นจะมีการแบ่งระดับ0ไปจนถึง3กะโหลกเลยเอาละอย่าพิลี้พิไลน้ำลายนานเกินไปเราจะมาเข้าสู่ระดับแรกกันก่อนเลยระดับความเจ็บ0กะโหลกการวาร์ป ซาสกิกับพีจังสำหรับใครที่อยากจะมีสัตว์เลี้ยงก็ระวังเรื่องนกกระจอกชวาที่พูดภาษามนุษย์ได้และเป็นนักปราชญ์ด้วยก็แล้วกันนะ
นามของฉันก็คือปีเอกโล เป็นชาวต่างโลกและเป็นปราชญ์ดวงดาว
อืมพูดคล่องปลอเลยฮะ
อีกหนึ่งเรื่องของการไปต่างโลกที่ประเด็นดูมั่วไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปต่างโลกหน่วยผู้พิทักษ์พลังวิเศษสาวน้อยเวทมนต์ความรักของเด็กสาวม.ปลายเรื่องของสงครามในยุคกลางซึ่งก็เอาสักอย่างดิ
จับในทางของนิวแทบไม่ได้เลยค่ะ
เรื่องของผลกระทบตัวซาสกิไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากทางร่างกายจิตใจในการวาร์ปไปต่างโลกโดยจะมีแกนกลางคือนกพีจังนั่นเองสามารถวาร์ปกลับไปกลับมาระหว่างโลกปัจจุบันกับต่างโลกได้เหมือนเข้าร้านสะดวกซื้อเลยผลกระทบต่อมามีเรื่องความเหลื่อมเวลาในช่วงแรก1วันของโลกจริงจะเท่ากับ1เดือนในต่างโลกและสามารถใช้เวทมนต์ได้ทั้ง2โลกโดยในเรื่องจะใช้เวลาในการวาร์ปทั้งหมด7วินาทีสำหรับเรื่องนี้แล้วที่จับแนวทางของเรื่องไม่ค่อยได้แต่ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือคุกนั่นเอง
คุณโฮชิซากิ ท่านเอลซ่า คุณคือ
ฟุโตริ ชิซุกะ
FBI, clear right!
Re:Zero reset ชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกสำหรับเรื่องนี้คงเป็นฝันร้ายของใครหลายๆคนในการไปต่างโลกกับเสียงเข้าลูปสุดเอกลักษณ์ เป็นอีกหนึ่งเรื่องของการเกิดทรมานตายวนเวียนไปเรื่อยๆมันในเรื่องของผลกระทบในการวาร์ปมาครั้งแรกของซูบารุไม่ได้มีผลทางร่างกายและจิตใจแต่อาจจะมีอาการช็อกและตกใจนิดหน่อยและผลกระทบต่อมาพลังที่ได้มาคือการตายแลกกับการเริ่มต้นใหม่และเดียว
きたー！これはおそらく初めての魔法発動イベント。はあ！
อันนั้นคิดว่าจะเป็นนิสัยเดิมอยู่แล้วนะคะ
โดยในเรื่องนี้ใช้เวลาในการวาร์ปมาต่างโลกเพียงแค่1วินาทีเท่านั้นด้วยการแค่ขยี้ตาเฉยๆ อีกทั้งยังมีสงครามกองอวยที่เดือดเหลือเกิน เอมิเลียเป็นนางเอกเว้ย เล่มต่างหากที่เป็นนางเอกเว้ยถอยไปพวกแก คนที่ผมอวยเนี่ยคือบีทริกซ์
ดูภูมิใจในเรื่องนี้จังเลยนะคะ
ไซโจโนะมาเรียวคุวะบันโนเดสสตรีศักดิ์สิทธิ์อิทธิฤทธิ์สารพัดอย่าง อีกเรื่องของการไปต่างโลกแบบดื้อๆสิ่งนี้เรียกได้ว่าเป็นการอัญเชิญเลยก็ว่าได้ โดยในเรื่องนั้นจะใช้จอมเวทจำนวนหนึ่งในการอัญเชิญเซทาคานาชิสาวออฟฟิศวัย 20 ที่ถูกอัญเชิญมาต่างโลกคาหน้าบ้านตัวเองพร้อมกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งด้วยความเจ้าชายหน้าหม้อนั่นคิดว่าหญิงสาวอีกคนหนึ่งนั้นคือสตรีศักดิ์สิทธิ์และก็ทิ้งเซเอาไว้เผชิญกับต่างโลกเรียกได้ว่าเจ้าชายเรื่องนี้คือคน ซึ่งใน light novel นั้นเจ้าชายมีการเหยียดซะด้วยนะสารรูปอย่างนี้ไม่ใช่สตรีศักดิ์สิทธิ์หรอกนะโทษไอ้อัญเชิญเข้ามาแล้วมาด่าซ้ำเนี่ยต้องเป็นคนยังไงกัน
ใช่ค่ะ เจ้าชายแย่มากๆเลย
แต่แท้จริงแล้วสตรีศักดิ์สิทธิ์ก็คือเซนั่นเองอย่ามาเหยียดเซนะเว้ยผลกระทบในเรื่องนี้ก็คือไม่มีผลกระทบใดๆทางร่างกายและจิตใจต่อตัวเซ ใช้นักเวทจำนวนมากแลกกับพลังเวททั้งหมดได้พลังเวทของสตรีศักดิ์สิทธิ์มาสายตาดีขึ้นมีความทรงจำของโลกเดิมในเรื่องใช้เวลาประมาณ5วินาทีในการถูกอัญเชิญมาต่างโลกยังไงก็ตามเรื่องนี้จะหวานมดขึ้นขนาดไหนก็ไม่ทำให้เจ้าชายเวนี่ดูดีขึ้นเลยระดับความเจ็บ1กะโหลกการตายที่ไม่รู้ตัวเข้าสู่ความเจ็บระดับ1กะโหลกการตายระดับนี้ผู้ที่ไปต่างโลกนั้นจะไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายยังไงแต่จะมารู้ทีหลังในการที่ไปต่างโลกแล้วด้วยสาเหตุการตายที่แตกต่างกันไปเราจะมาดูกันซิว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่ใช้วิธีการนำเสนอแบบนี้คิมิทาชินิฮิโรวะเรตะโอโตโกะเพราะพระเจ้าเลือกเลยได้เกิดใหม่มาเลี้ยงสลามในต่างโลกมาที่เรื่องนี้กันก่อนเลยเรื่องสุดชิลในต่างโลกที่ดำเนินเรื่องสุดสบายๆกับเด็กหนุ่มเกิดใหม่ที่เป็นลุงพนักงานประจำเงินเดือนเพื่อหวังจะอ้อนเด็กลุงนี่มันร้ายจริงๆสาเหตุการตายของเรื่องนี้ก็คือในขณะที่นอนหลับเดียวมะในร่าง39 จามทั้งหมด4ครั้งในทุกครั้งที่การจามหัวจะเลื่อนออกจากเตียงและตกเตียงหัวกระแทกพื้นเลือดคลั่งในสมองตาย
ยอมรับไม่ได้ ทำไมต้องมาตายแบบนี้ด้วย
ผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือเกิดใหม่เป็นร่างเด็กอายุ8ขวบทันทีที่ไม่มีพ่อแม่ด้วยนะแล้วก็มี skill ต่อสู้มีเวทมนต์ใช้ timer ได้คล่องและเชี่ยวชาญในการเลี้ยงสลามและแน่นอนมีความทรงจำของชาติก่อนด้วยเป็นหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในการเปิดธุรกิจร้านซักอบรีดในต่างโลกเลย
มีมันเครื่องซักผ้าชัดๆนะคะ
โคโซเตะชินาการะบงเคนชาชิมาเซบันทึกเดินทางที่แสนอืดเฉยในต่างโลกเลี้ยงลูกไปพร้อมกับเป็นนักผจญภัยอีกหนึ่งเรื่องเบาสมองสุดแสนน่ารักของพระเอกอย่างทาคุมิที่ต้องมารับเลี้ยงเด็กฝาแฝดที่หลงป่าในต่างโลกแต่เด็กฝาแฝดนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดา
魔物？
危ない、戻って二人とも。どうすれば。
เด็กอะไรวะเนี่ย
พลังสุดๆเลยนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวสบายๆของการเดินทางของทาคุมิและเด็กฝาแฝดอาเลนและเอเลนาที่พระเจ้า spoil ให้สุดๆเลยซึ่งเหตุผลที่เอาเรื่องนี้มาคือสาเหตุการตายนั่นแหละสาเหตุการตายก็คือพระเจ้าแห่งลมเผลอฆ่าทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจ
อะไรนะคะ
ได้ยินไม่ผิดหรอกนะ
บังเอิญฆ่าคุณทาคุมิเพราะพลาดไปนะครับ
คอนโนซึบะขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีอีกหนึ่งเรื่องสุดฮาของการไปต่างโลกแนวเรื่องที่ไม่เหมือนใครกับตัวละครที่ดูไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นตัวเอกสายหื่นเห็นแก่ได้เทพธิดากองน้ำขี้เหล้านักเวทสายระเบิดที่ระเบิดได้ครั้งเดียวต่อวัน
エクスプロージョン。
อัศวินสายเอ็มที่ตีใครไม่เคยโดนเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มผู้กล้าที่ไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่แต่ดันแก้ปัญหาต่างๆได้อย่างน่าเหลือเชื่อสาเหตุการตายของพระเอกอย่างคาซึมะคือเกิดอาการช็อกและหัวใจล้มเหลวเพราะคิดว่ารถแทรกเตอร์นั้นจะมาชนสรุปก็คือหัวใจวายตายนั่นแหละ
น่าอนาจใจจริงๆค่ะ
อยากฟังแล้วไม่อยากฟังแล้วไม่อยากฟังแล้ว
ผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือไม่มีการเกิดในร่างใหม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรจากเดิมแล้วก็มีเวทมนต์
แบบนี้เกินคำว่าสำเร็จอีกนะ ได้ของดีมาแล้ว
ได้รับเทพธิดาเป็นอาวุธซึ่งไม่รู้ว่าคิดถูกไหมที่เอามันมานะและมีความทรงจำของชาติก่อนที่แทบใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องเทสมองก่อนดูไม่งั้นได้ช็อกตายตามเรื่องแน่นอนระดับความเจ็บ2กะโหลกการป่วยหรือการทำงานจนตายเข้าสู่ความเจ็บระดับ2กะโหลกการตายในระดับนี้เรียกว่าเป็นการตายอย่างช้าๆมักจะเกิดขึ้นจากการป่วยหรือการทำงานมากเกินไปอนิเมะส่วนนี้มักจะอ้างอิงจากเรื่องจริงซึ่งต้องยอมรับเลยว่าที่ญี่ปุ่นนั้นมักจะมีการทำงานที่มากเกินไป OT หามรุ่มหามค่ำจนเกิดสภาวะหัวใจล้มเหลว
ยังไงก็ทำงานก็ระวังสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
งั้นเรามาดูกันว่าเรื่องที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบนี้มีเรื่องอะไรบ้าง Isakai ยักษ์เคียวคือเภสัชยากรเทพ2โลกมาที่เรื่องแรกของความเจ็บระดับ2กะโหลกกับเภสัชยากรที่ไปต่างโลกโดยเนื้อหานั้นจะเกี่ยวข้องกับการแพทย์แต่มันไม่ได้เข้าใจยากอะไรหรอกนะมีเภสัชคนหนึ่งได้ตายลงไปดวงจิตของเขาได้ทะลุมิติมาอยู่ร่างของฟามาบุตรชายแห่งตระกูลแพทย์โอสถหลวงชื่อดังก็ได้มีการช่วยเหลือผู้คนและก็เปิดร้านยาในต่างโลกนั่นเองสาเหตุการตายของเรื่องนี้ก็คือทำงานหนักจนหัวใจล้มเหลวร่างกายหยุดทำงานหรือเรียกได้ว่าการไหลตายนั่นเองผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือไปเข้าสิงร่างเด็กตระกูลแพทย์โอสถที่ได้ตายลงไปจากการโดนฟ้าผ่าไม่มีเงา มีพลังเวทของเทพโอสถหรือเวทในการสร้างยา มีความทรงจำของชาติก่อนเป็นหนึ่งเรื่องที่พระเอก OP ดูง่ายและเนื้อหามีความจริงจังระดับหนึ่งเลยแต่อย่างที่บอกในตอนแรกคนที่เรียนแพทย์มาแทบตายแต่ต้องมาตายเพราะทำงานหนักยังไงก็ใครที่เรียนแพทย์หรือกลายเป็นแพทย์เต็มตัวแล้วยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะถึงมันจะเป็นเรื่องยากก็เหอะสลามเทาสเตซันเปียคือเน่นล่าสลามมา300ปีรู้ตัวอีกทีก็เวล max แล้วมาหนึ่งเรื่องที่ทำงานหนักเกินไปเช่นเดียวกันกับเรื่องนี้ใช้ชีวิตสบายๆมา300ปี และไม่เบื่อหรือไงกัน
ในชีวิตมัน300 ปีก็น่าจะเบื่ออยู่นะคะ
แต่ถ้าให้แลกกับการทำงานบริษัทนรกที่ทำผิดกฎแรงงานติดกัน30 วันยอมมีชีวิต300 ปีตีสลามไปวันๆแบบนี้น่าจะดีกว่าอาซิสะผู้ใช้ชีวิตในฐานะพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งจนกระทั่งเธอเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อยเนื่องจากทำงานหนักเกินไปเทพบิดาเลยเห็นใจเลยให้ชีวิตที่อาซิสะต้องการเลยด้วยการเป็นแม่มดขุนเขาที่ไม่แก่ไม่ตายปลูกผักตีสลามไปแบบชิวๆจนกระทั่งมีมังกรมาบุกบ้านนะ สาเหตุการตายมันจะมีชื่อโรคหนึ่งที่ชื่อว่าคาโรชิซินโดรมคืออาการเหนื่อยหรืออ่อนเพลียจากการทำงานหนักติดต่อกันเป็นเวลานานๆพักผ่อนไม่เพียงพออ่อนเพลียเครียดสะสมจนทำให้สุขภาพเสียและอาจจะเกิดอาการร้ายแรงที่นำไปสู่การเสียชีวิต
โลกนี้อาจจะเห็นทั่วไปในญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ย
โอเคมาดูผลกระทบของอาซึสะให้ได้จากการไปต่างโลกกันละกันนะอย่างแรกคือได้ร่างใหม่ที่เป็นเด็กอายุ17ที่จะเป็นอมตะไม่แก่ไม่ตายมีพลังเวทมีบ้านให้บิดาที่สร้างให้และมีความทรงจำจากชาติก่อนเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ดูสนุกสบายๆตลกแต่ถ้าได้พูดถึง detail ของเรื่องนี้ก็คงจะบอกว่าเอลฟ์ในเรื่องนี้เป็นคนที่ไม่อยากยุ่งที่สุดละมีแต่ปัญหาเนี่ย
今ですです。ちょっとお願いしますよ。
Isakai นอนบุริโนกะชีวิตเกษตรตามใจในต่างโลกไม่หนึ่งเรื่องที่ใช้ชีวิตเกษตรที่อุปกรณ์ไม่จะ OP ไปไหนฮิราคุพระเอกของเรานั้นได้ตายลงไปและได้พบกับพระเจ้าที่ทำให้เขาได้สมปรารถนาขอเพียงแค่ร่างกายที่ไม่เจ็บป่วยชีวิตสงบสุขในหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นและขออุปกรณ์สารพัดประโยชน์ในการเกษตรมาทำเกษตรในต่างโลกแล้วสงสัยว่าเรื่องนี้ผู้หญิงเยอะไปไหนผู้ชายในเรื่องนี้มีไม่กี่ตัวถ้านับไอ้นี่เป็นผู้ชายด้วยนะสาเหตุในการตายป่วยเรื้อรังจากการทำงานที่มากเกินไปแล้วก็มีอาการโคม่าจนหัวใจล้มเหลวและเสียชีวิตผลกระทบของเรื่องนี้คือไม่มีวันเจ็บป่วยร่างกายแข็งแรงกว่าคนปกติมีอุปกรณ์เกษตรที่โคตรโกงมีความทรงจำของโลกเดิมและก็ที่สำคัญเลยนะคิดจะปลูกอะไรก็โตตามที่คิดโดยไม่ต้องหว่านเมล็ดเลย
กลัวมากๆเลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะได้อุปกรณ์เกษตรกับ skill คิดและโตเป็นต้นได้เลยเนี่ยน่าจะสบายไปทั้งชาติเลยล่ะระดับความเจ็บ3กะโหลกอุบัติเหตุ เข้าสู่ระดับความเจ็บ3กะโหลกที่เป็นที่นิยมการตายในระดับนี้ก็คือคุณทักษัง จนโลจิสติกทางญี่ปุ่นนั้นรู้สึกน้อยใจที่อนิเมะนำเสนอการไปต่างโลกด้วยรถบรรทุกซึ่งในความเป็นจริงแล้วอัตราคนที่เสียชีวิตด้วยรถบรรทุกนั้นมีน้อยมากๆเลยนะน้อยยิ่งกว่าคนอเมริกาที่ตายด้วยฮิปโปซะอีกแน่นอนว่าเราคงคุ้นเคยกับอนิเมะต่างโลกด้วยการถูกรถชนและการข้ามถนนที่ไม่ดูตาม้าตาเรือนะ
เวลาข้ามถนนก็ดูทางด้วยนะคะ
แต่สิ่งที่เราจะนำเสนอคือสิ่งที่แตกต่างนอกเหนือไปจากคุณทักสั่งยังมีสาเหตุการตายอย่างอื่นเรามาดูกันสิว่ามีอะไรบ้างจิโดฮันเบียคินิอุมาเรคาวะตะเกิดใหม่เป็นตู้หยอดเหรียญมาหนึ่งเรื่องที่เรียกได้ว่าตายโหดเอาเรื่องเลยกับการไปเกิดใหม่เป็นตู้หยอดเหรียญที่มีความคิดเป็นของตัวเองแต่พูดได้แค่5ประโยคอนิเมะสายชิลที่มีสาวน้อยพลังช้างแบกตู้ไปมา
ไม่หนักหรอคะนั่นน่ะ
ก็นะโดยเฉลี่ยตู้กดน้ำเนี่ยจะมีน้ำหนักประมาณ
500キロはあるぞ。
ก็ต่างโลกอะไรก็ได้แหละมาดูที่สาเหตุการตายกันดีกว่ามันมีตู้กดน้ำที่หลุดออกมาจากรถบรรทุกของตัวรถออกมาชนตัวเอก
โหอย่างโหดเลยค่ะ
แน่นอนว่าร่างกายของคนเรานั้นไม่สามารถทนน้ำหนักของตู้กดน้ำเมื่อถูกชนได้หรอกนะยังไงกล้ามเนื้อก็ฉีกขาดกระดูกแตกเครื่องในแหลกเหลวทั้งหมดอยู่แล้วโอกาสรอดไม่มีเลยผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือเกิดใหม่เป็นตู้กดน้ำที่ขยับไม่ได้มีพลังเวทโดยใช้เหรียญในตู้เป็นพลังเวทพูดได้แค่5ประโยค
いらっしゃいませ。
มีความทรงจำจากชาติก่อนเปลี่ยนรูปแบบในตู้ได้เป็นหนึ่งเรื่องที่เบาสมองแต่ทำเอาหลอนอยู่เหมือนกันเมื่อเข้าใกล้ตู้กดน้ำอะนะ คามินากิเซไกโนะคามิซามะคัตสึโดโลกนี้โลกหน้าข้าก็ขอเป็นพระเจ้ามาอีกเรื่องหนึ่งสุดกาวแห่งเจ้าลัทธิศาสนาที่ตายโหดไม่แพ้กันเลยอย่างยูกิโตะที่ต้องมาเสียชีวิตจากพฤติกรรมพิสดารของพ่อตัวเองและได้ไปเกิดใหม่ยังโลกใบใหม่นั่นเองที่เต็มไปด้วยความเชื่อศาสนาที่ป่าเถื่อนแน่นอนพระเอกของเรานั้นก็ต้องสร้างศาสนาใหม่เพื่อลบล้างความเชื่อที่ไม่ถูกต้องและนำพาเทพมิตามะแน่นอนเรื่องนี้เด็กๆไม่ควรหาดูหรอกนะกับงานภาพที่เผาอย่างมีสไตล์
ตัวอะไรคะนั่นน่ะ
สาเหตุการเสียชีวิตของพระเอกเรื่องนี้ก็คือพ่อของยูกิโตะจับตัวใส่ในถังและโยนลงไปในน้ำเพื่อบูชาให้กับเทพมิตามะการตายครั้งนี้คาดว่าเกิดจากการขาดอากาศหายใจจะทำให้ร่างกายหยุดทำงานผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือมีพลังอัญเชิญเทพมิตามะมีความทรงจำของโลกก่อนที่เหลือก็สันดานล้วนๆนะฮะ เป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่เทกาวใส่สมองและอย่าหาดูตอนที่ชีวิตมีความสุขก็แล้วกันนะ
僕は御霊、君の神様だ。
ฮงสุกิโนะเกะโคโกโจการปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือมายังอีกหนึ่งเรื่องหนอนหนังสือต่างโลกเนื้อหาสนุกมีดราม่ามีแผนการบริหารที่ดูได้อย่างเพลิดเพลินเริ่มต้นที่มีนักศึกษาสาวผู้หลงรักหนังสือได้ตายจากอุบัติเหตุและได้ตื่นขึ้นมาในร่างของไมค์เด็กขี้โรควัย5ขวบในยุคกลางของต่างโลกที่อัตราคนรู้หนังสือนั้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินสุดๆและหนังสือเป็นสิ่งที่แพงเพราะต้องประดิษฐ์และเขียนด้วยมือเท่านั้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ทำให้เธอถอดใจเธอจึงทำมันขึ้นมาเองซะเลยสาเหตุการตายก็คือโดนหนังสือหล่นมาทับตายผลกระทบของเรื่องนี้ก็คือได้ย้ายเข้ามาสิงร่างเด็กที่เป็นโรคใกล้ตาย มีพลังเวทที่เอ่อล้นและก็มีความทรงจำของโลกก่อนด้วยใครที่ชอบแนวประวัติศาสตร์เรื่องของสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเนี่ยหาดูเรื่องนี้ได้เลยและสำคัญที่สุดอย่าห้าวกับน้องไม้เด็ดขาด
いい加減にして。
เทนไซชิตาระสลามเดตะเคนเกิดใหม่ทั้งทีก็ประชุมไปแล้ว8ตอนล้อเล่นหยอกๆเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วมาในส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของการเกิดใหม่เป็นสลามเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเลยนะถ้าไม่นับตอนประชุมนะ
อย่าแซวเยอะค่ะอย่าแซวเยอะ
มิคามิสตรุหนุ่มโสดที่ตายจากการถูกฆาตกรรมและได้กลับมาเกิดใหม่เป็นสลาม
ตอนนี้ เป็นสลามสินะ
ที่มีนามว่าริมารุเทมเพสและได้ออกไปสร้างบริหารหมู่บ้านกอบบินง่อยๆจนกลายเป็นสหพันธ์จูราเทมเพสเรื่องรายละเอียดของ detail ขอพูดแค่นี้ก็แล้วกันนะซึ่งเราจะพูดสาเหตุการตายของซาโตรุก่อนที่จะกลายเป็นสลามก็แล้วกันมันมีคนถือมีดวิ่งพุ่งเข้าไปเพื่อสุ่มแทงคนและดันพุ่งเข้าไปปักที่กลางตัวของซาโตรุ ที่ทรมานก็คือไม่ตายทันทีเลือดค่อยๆไหลออกมาจนเสียชีวิตแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงที่ญี่ปุ่นมีคนร้ายที่สุ่มแทงคนจริงๆถึงขั้นมีเป็นข่าวเลยนะเนี่ยอันนี้เคสเกิดขึ้นเมื่อ5ปีที่แล้วในช่วงที่รัฐมนตรีอาเบะนั้นยังอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นการที่ซาโตรุถูกแทงตายนั้นไม่ใช่เรื่องเหนือจริงเลยแต่เป็นการอ้างอิงจากเรื่องจริงเลยมากกว่าและตอนที่ตัวเองกำลังจะตายเนี่ยยังมีหน้าบอกให้รุ่นน้องไปลบข้อมูลในคอมมาให้ด้วยนะ
ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ในคอมพิวเตอร์ที่บ้านฉัน ฉันอยากรบกวนนาย โยนลงอ่างน้ำทำลายทิ้งที
ความลับของลูกผู้ชายสินะคะ
มาดูผลกระทบของเรื่องนี้ดีกว่าว่าตัวละครเอกนั้นได้ผลกระทบอะไรบ้างได้รับการต้านทานอุณหภูมิไม่ร้อนไม่หนาวได้รับการต้านทานการโดนแทงและการโจมตีทางกายภาพได้รับการไร้ซึ่งความเจ็บปวดและร่างไร้เลือดต้านทานไฟฟ้าและการเหน็บชาได้ได้รับ skill นักล่าได้รับ skill จอมปราบและกลายเป็นสลามเป็นหนึ่งเรื่องที่มีภาคต่อออกมาเรื่อยๆและขายดีเป็นอย่างมาก
แต่ทามุระได้ช่วยทำลายฮาร์ดดิสก์ให้ฉันหรือยังนะ หวังว่าหมอนั่นคงไม่ได้แอบดูก่อนทำลายมันล่ะ
รุ่นพี่ ขอให้ไปสู่สุคตินะครับ
จบลงไปแล้วสำหรับงานวิจัยความเจ็บของการไปต่างโลกถ้าคุณมีโอกาสไปต่างโลกคุณจะเลือกไปทางไหนกันนะล้อเล่นล้อเล่นเอาเป็นว่าไม่ต้องไปดีกว่าแค่อย่าใช้ชีวิตอย่าประมาทก็พอคนเราไม่รู้ว่าจะตายวันไหนหรือตายยังไงใช้ชีวิตให้มีความสุขและระวังตัวอย่างสม่ำเสมอยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าไว้เจอกัน
ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย